กลับเข้าสู่กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะค่ะ คุณครูแพรวคะ เราลองมาสังเกตเด็กๆดูสิคะว่าเด็กๆเนี่ยพร้อมที่จะทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะแล้วหรือยังเอ่ย
โอ้โห เด็กๆ พร้อมหรือยังคะ น่ารักมากๆเลยค่ะคุณครูแพร
แสดงว่าเด็กๆนะคะ พร้อมแล้วนะคะ แล้วคุณครูแพรวล่ะคะ พร้อมแล้วหรือยังคะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะ
คุณครูแพรวนะคะก็น่ารักเช่นเดียวกันค่ะ แต่ก่อนที่เรานะคะจะทำกิจกรรมเคลื่อนไหวนะคะ เราจะมาฟังเกี่ยวกับข้อตกลงกันก่อนค่ะเด็กๆ เด็กๆลองสังเกตนะคะ รอบๆนะคะ บริเวณห้องของเด็กๆ มีอะไรวางอยู่บ้างคะ
เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆบอกว่าหนูนะคะ เห็นชั้นวางของ เห็นโต๊ะ เห็นเก้าอี้ด้วยค่ะ
มีชั้นวางของมีโต๊ะมีเก้าอี้นะคะ บางโรงเรียนนะคะ อาจจะมีมุมต่างๆด้วยนะคะ ดังนั้นก่อนที่เราจะเคลื่อนไหวกัน เราก็ต้องหาพื้นที่เป็นของตนเองก่อนใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะคุณครูแพร เราจะทำด้วยวิธีใดดีคะ
เรานะคะจะต้องกางแขนออกสองข้างแบบนี้ค่ะ แขนของเด็กๆนะคะ จะต้องไม่ไปชนสิ่งของต่างๆนะคะ หรือว่าชนเพื่อนนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ถ้าหากว่าแขนหรือมือของเรานะคะ ยังชนกับเพื่อนหรือสิ่งต่างๆอยู่แสดงว่าพื้นที่ของเรานั้นอาจจะยังไม่เพียงพอนั่นเองค่ะ
ถูกต้องเลยค่ะ เด็กๆนะคะ เข้าใจเกี่ยวกับการหาพื้นที่ของตนเองแล้วนะคะ คุณครูแพรอยากจะทราบว่าเด็กๆยังจำได้ไหมเอ่ยว่าข้อตกลงในการเคาะจังหวะของเราเนี่ยเด็กๆต้องทำอย่างไร ถ้าคุณครูแพรนะคะเคาะแบบนี้เด็กๆจะต้องเคลื่อนไหวแบบใดคะ ลองฟังดูนะคะ เป็นอย่างไรคะ เด็กๆจะต้องเคลื่อนไหวแบบใดคะ
เก่งมากค่ะ เด็กๆบอกว่าจะต้องเคลื่อนไหวช้าตามจังหวะค่ะ
ถูกต้องค่ะ แล้วถ้าคุณครูแพรนะคะเคาะแบบนี้ล่ะคะ เด็กๆจะต้องเคลื่อนไหวแบบใดคะ
เก่งมากค่ะ เด็กๆบอกว่าจะต้องเคลื่อนไหวให้เร็วตามจังหวะค่ะ
เยี่ยมมากค่ะ แล้วถ้าคุณครูแพรนะคะ ต้องการให้เด็กๆหยุด คุณครูแพรก็จะเคาะแบบนี้ค่ะ สองครั้งติดกันนั่นเอง เด็กๆเข้าใจแล้วหรือยังเอ่ย
เด็กๆบอกว่าเข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้วค่ะ
เยี่ยมมากๆเลยค่ะอันดับแรกนะคะเราจะไปเคลื่อนไหวอย่างอิสระก่อนเลยแต่เคลื่อนไหวอย่างอิสระนะคะเด็กๆสามารถที่จะเคลื่อนไหวไปทั่วบริเวณห้องเลยสามารถที่จะเคลื่อนไหวไปทางด้านหน้า ทางด้านหลัง ไปทางซ้ายไปทางขวาเด็กๆสามารถที่จะคลานกระโดดสไลด์นะคะหรือว่าหมุนตัวก็ได้นะคะแต่เด็กๆจะต้องฟังจังหวะที่คุณครูแพรเคาะให้ดีค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเคลื่อนไหวอย่างอิสระนะคะเด็กๆจะต้องหาพื้นที่ของตนเองก่อนคุณครูแพรวพร้อมที่จะหาพื้นที่ของตนเองแล้วหรือยังคะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะ
เด็กๆพร้อมที่จะหาพื้นที่ของตนเองแล้วหรือยังคะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะเด็กๆบอกว่าพร้อมแล้วนะคะ ดังนั้นเด็กๆมาฟังนะคะว่าคุณครูแพรจะเคาะจังหวะอย่างไร โอ้โห เด็กๆหลายคนนะคะคุณครูแพรเห็นว่า เด็กๆสามารถที่จะหาพื้นที่ของตนเองได้เรียบร้อยแล้วนะคะเก่งมากๆเลยคุณครูแพรได้พื้นที่แล้วหรือยังคะ
ได้เรียบร้อยแล้วค่ะ
เยี่ยมมากค่ะจากนั้นนะคะเราจะมาเคลื่อนไหวอย่างอิสระนะคะไปพร้อมๆกันเด็กๆต้องฟังจังหวะด้วยนะคะ โอ้โห เยี่ยมมากๆเลยค่ะคุณครูแพรนะคะสังเกตเห็นว่าเด็กๆหลายคนนะคะสามารถเคลื่อนไหวได้ตรงตามจังหวะที่คุณครูแพรขอได้เยี่ยมมากๆเลยค่ะไหนคุณครูแพรนะคะขอลองดูอีกครั้งสิ เด็กๆหลายคนนะคะสามารถที่จะหยุดได้ทันที่คุณครูแพรเนี่ยเคาะเลยเอ๊ะเด็กๆทำท่าอะไรกันบ้างนะคุณครูแพรขอดูหน่อยสิคะ โอ้โห มีน้องคนนึงนะคะทำท่าซักผ้าด้วยเยี่ยมมากๆเลยค่ะคุณครูแพรทำท่าอะไรคะ
กำลังทำท่าเข็นรถเข็นไปซื้อของค่ะ
โอ้มีจินตนาการความคิดสร้างสรรค์มากๆเลยค่ะเดี๋ยวลองดูอีกครั้งนะคะ ไหนใครยังไม่หยุด เอ๊ะ โอ้โห หยุดกันทุกคนเลยแสดงว่าฟังจังหวะได้เยี่ยมมากๆเลยนะคะ ไหนคุณครูแพรวลองช่วยคุณครูแพรสังเกตสิคะว่ามีเด็กคนไหนทำท่าทางอะไรบ้าง
เอ๊ะไหนนะ โอ้เจอแล้วค่ะคุณครูแพรคุณครูแพรนะคะเห็นเด็กนะคะกำลังขับรถยนต์ค่ะ
ว้าว เยี่ยมมากๆเลยค่ะ ไหนคุณครูแพรขอลองสังเกตดูบ้างสิคะ โอ้โห มีเด็กนะคะ บางคนนะคะทำท่าทางกำลังวาดรูปเลยค่ะ เป็นศิลปินเลยใช่ไหมคะ ไหนคุณครูแพรขอลองดูอีกครั้งหนึ่งสิ โอ้ บางคนก็ทำท่าทางเป็นนักร้องด้วย เยี่ยมมากๆเลยค่ะ ขออีกรอบหนึ่งนะคะ โอ้โห รอบนี้นะคะ เด็กๆหลายคนนะคะ สามารถที่จะเคลื่อนไหวตรงตามจังหวะที่คุณครูแพรเคาะได้ แล้วบางคนนะคะ สามารถที่จะทำท่าทางที่แตกต่างจากเพื่อนได้ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูนะคะจะพาเด็กๆนะคะ ไปเคลื่อนไหวประกอบอุปกรณ์ ซึ่งอุปกรณ์ในวันนี้นะคะ คุณครูแพรจะเสกมาให้เด็กๆได้ชมกันค่ะ ว่าคืออะไร พร้อมแล้วหรือยังคะคุณครูแพรจะเสกแล้วนะคะ 1 2 3 ปิ้ง มาแล้วค่ะเด็กๆ อุปกรณ์นะคะที่คุณครูแพรจะให้เด็กๆเคลื่อนไหวประกอบนะคะ นั่นก็คือริบบิ้นนั่นเองค่ะ ริบบิ้นที่คุณครูแพรนำมานะคะ มีทั้งหมดกี่สีคะ
โอ้โหได้ยินเด็กๆตอบนะคะว่ามีทั้งหมด3สีค่ะคุณครูแพร
ถูกต้องเลยค่ะ 3 สี แล้วแต่ละสีนะคะก็จะมีความยาวที่แตกต่างกันด้วยค่ะเด็กๆ เห็นไหมคะ
ใช่แล้วค่ะคุณครูปลายทางนะคะสามารถใช้ขนาดของริบบิ้นนะคะที่แตกต่างจากนี้ได้นะคะตามบริบทโรงเรียนได้เลยค่ะ
ถูกต้องแล้วค่ะ โดยการเคลื่อนไหวประกอบอุปกรณ์ครั้งนี้นะคะ จะให้เด็กๆนะคะ เลือกริบบิ้นนะคะ ที่ตนเองสนใจ จากนั้นให้เคลื่อนไหวนะคะ ตามจังหวะที่คุณครู ปลายทางนะคะ ได้ เคาะนั่นเองค่ะ ในวันนี้นะคะ คุณครูแพรนะคะ กับคุณครูแพรจะมาสาธิตให้เด็กๆนะคะ ได้ชมกันก่อนนะคะ อันดับแรกเลยคุณครูแพรคะ มาเลือกริบบิ้นที่คุณครูแพรชอบได้เลยค่ะ
คุณครูแพรวชอบสีแดงค่ะเพราะว่าสีแดงแรงฤทธิ์มากค่ะ
สวยมากเลยนะคะคุณครูแพรขออนุญาตวางริบบิ้นที่เหลือนะคะ ไว้ตรงนี้ก่อนเลย
คุณครูแพรคะคุณครูแพรสังเกตริบบิ้นของคุณครูแพรนะคะว่าปลายทั้งสองด้านนะคะจะมีการเย็บนะคะเพื่อไม่ให้ได้หรือว่า มีส่วนใดส่วนหนึ่งเนี่ยสามารถดึงออกมาได้นั่นเองค่ะ
ถูกต้องเลยค่ะ เพื่อที่จะได้สะดวกนะคะ ต่อการเคลื่อนไหวด้วยใช่ไหมคะคุณครูแพรว
ใช่ค่ะและง่ายต่อการเก็บรักษาด้วยนะคะ
เยี่ยมเลยค่ะ คุณครูแพรวนะคะ พร้อมที่จะเคลื่อนไหวประกอบริบบิ้นแล้วหรือยังเอ่ย
พร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะ
ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ฟังจังหวะให้ดีๆนะคะ โอ้โห สวยงามมากๆเลยค่ะ คุณครูแพรว เห็นไหมคะเด็กๆว่าเรานะคะสามารถที่จะเคลื่อนไหวนะคะ ไปในทิศทางต่างๆได้ด้วยนะคะ สามารถที่จะเล่นกับริบบิ้นนะคะ ในขณะที่เคลื่อนไหวได้ด้วย ใช่ไหมคะคุณครูแพรว
ใช่แล้วค่ะคุณครูแพร
โอ้โห เด็กๆเห็นแบบนี้นะคะ เด็กๆบอกว่าอยากที่จะทำกิจกรรมแล้วค่ะ
ดังนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะให้เด็กๆนะคะ และคุณครูปลายทางไปทำกิจกรรมได้เลย คุณครูปลายทางนะคะ สามารถเคาะเครื่องให้จังหวะนะคะ เพื่อให้จังหวะกับเด็กๆ หรืออาจจะเปิดเพลงบรรเลงนะคะ ให้เด็กๆได้เคลื่อนไหวได้ค่ะ เมื่อได้ยินเสียงสัญญาณหมดเวลา
ค่ะ
เราจะกลับมาสรุปกิจกรรมร่วมกันค่ะ
ไปกันเลยค่ะ คุณครูแพรนะคะ สังเกตเห็นตอนที่เด็กๆเคลื่อนไหวนะคะ เด็กๆหลายคนนะคะ มีความคิดสร้างสรรค์มากๆเลย มีท่าทางหลากหลายแบบเลย แล้วก็เด็กๆนะคะ สามารถที่จะเคลื่อนไหวตรงตามจังหวะได้เยี่ยมมากๆเลยค่ะ
เก่งมากๆเลยค่ะ คุณครูแพรวนะคะ เห็นถึงความตั้งใจของเด็กๆนะคะ ที่จะเคลื่อนไหวนะคะ พร้อมกับริบบิ้นใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ เด็กๆบอกคุณครูแพรว่าเด็กๆนะคะ รู้สึกปวดเมื่อยนะคะ ร่างกายมากๆเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ดังนั้นนะคะ เรามาผ่อนคลายกล้ามเนื้อกันดีกว่าค่ะ
ให้เด็กๆนะคะ หาพื้นที่ของตนเองนะคะ และนั่งในท่าที่สบายเลยค่ะ เด็กๆสังเกตดูนะคะว่าคุณครูแพรกับคุณครูแพรวนะคะ นั่งในท่าที่แตกต่างกันค่ะ โดยคุณครูแพรนะคะ จะนั่งในท่าขัดสมาธิแต่คุณครูแพรวนะคะ จะนั่งในท่ายืดขาออกมาสองข้างแบบนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ เด็กๆผู้หญิงนะคะ ที่เด็กๆกำลังใส่กระโปรงอยู่นะคะ เด็กๆสามารถนำกระโปรงนะคะ ขึ้นมาปิดหรือว่าคลุมหัวเข่าของตัวเองได้นะคะ
เด็กๆนะคะ สามารถที่จะเริ่มนะคะ นวดผ่อนคลายกล้ามเนื้อของตนเองได้เลย เด็กๆคนไหนนะคะ ปวดเมื่อยแขนเด็กๆก็สามารถที่จะนวดแขนของตนเองได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ เด็กๆบางคนนะคะ อาจจะใช้การทุบนะคะ ไปตามส่วนต่างๆของร่างกายของตนเองได้ แต่อย่าทุบแรงมากนะคะ เพราะเดี๋ยวจะบาดเจ็บ
เด็กๆบอกว่าหนูมีท่าอื่นค่ะคุณครูแพรว
โอ้โห
เด็กๆบอกว่ามีท่านี้ด้วยค่ะ
ไหนคะ
ทำแบบนี้ได้ค่ะคุณครูแพรว
สับใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
โอ้โหแสดงว่าต้องเคยเห็นแน่ๆเลย
โอ้โห
คุณครูแพรวเคยไปนวดนะ เขาก็เคยใช้ท่านี้ด้วย
ท่านี้ก็จะสบายใช่ไหมคะคุณครูแพรว
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ แล้วมีอีกท่าหนึ่งนะคะ เด็กๆอาจจะเมื่อยไหล่นะคะ เด็กๆก็อาจจะหมุนหัวไหล่แบบนี้นะคะ บางคนเมื่อยเอว ปิดเอวแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ
เห็นไหมคะว่าถ้าการผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะคะ ก็มีอยู่หลายแบบเลยใช่ไหมคะ เด็กๆสามารถคิดสร้างสรรค์ได้ด้วยตนเองเลยนะ
เด็กๆหลายคนบอกว่าหนูหายปวดเมื่อยร่างกายแล้วค่ะคุณครูแพรว
เอาละค่ะ ให้เด็กๆนะคะ นั่งตัวตรงนะคะ ยืดตัวขึ้นนะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ หายใจเข้าลึกๆและหายใจออกยาวๆค่ะ รู้สึกดีขึ้นไหมคะ
เด็กๆตอบว่ารู้สึกดีขึ้นแล้วค่ะ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะเด็กๆได้เคลื่อนไหวแบบใดไปคะ
เด็กๆได้เคลื่อนไหวประกอบริบบิ้นไปนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ประกอบอุปกรณ์นั่นก็คือริบบิ้นใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะเด็กๆก็สามารถที่จะ มีความคิดสร้างสรรค์จินตนาการนะคะในการคิดท่าทางประกอบการเคลื่อนไหวนะคะประกอบจังหวะนะคะเด็กๆเก่งกันมากๆเลยแต่ว่าคุณครูแพรจะบอกว่ามีกิจกรรมต่อไปนะคะที่สนุกสนุกแบบนี้อีกค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แต่ก่อนหน้านั้นเราจะต้องทำอย่างไรดีคะ
ก่อนหน้านั้นนะคะเราจะต้องไป ดื่มนมดื่มน้ำเข้าห้องน้ำล้างมือให้เรียบร้อยค่ะแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันในกิจกรรมต่อไปเลยค่ะ